สวัสดีครับ วันนี้ก็มาในวันที่ 1 เมษายน พศ 2565 ซึ่งมันก็คือ วันที่ 1 เมษาของฝรั่งเขาบอกว่าเป็นวัน April Fool Day วันนี้จะโกหกอะไรก็ได้ วันนี้ขอโกหกว่า เจ้ากอซิลล่าเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นของจริง แล้วก็มีอุลตร้าแมนก็กลายร่างเป็นตัวเป็นตัวจริงด้วย วันนี้คือวัน April Fool Day เมฆมาช่วยแม่ แต่งเรื่องหน่อย
เหม็นแทบตาย
เจ้าพวกเนี้ยแม่คือเดี๋ยวมันจะกลายร่างเป็นของจริงมีชีวิตจริงๆนะ เนี่ย
มันใช่เหรอ
เจ้าเขียวก็จะตัวใหญ่
ใหญ่มาก
เจ้าตัวเนี้ยก็จะตัวใหญ่เป็นของจริงแล้วนี่ก็คือสู้กับสัตว์ประหลาด
บินได้อะ
แล้วมันก็เหยียบรถ กลายเป็นกระจกแตก
ล้าวเลยนี่โดนเสียบข้างหน้า
โดนเสียบไปแล้วหนึ่งนะคะ
นี่โดนเหยียบ เหยียบจนจะจกนี่ล้าวมาก
อันนี้ขึ้นไปยืนเลยอ่ะ ขึ้นไปยืนเลยคนหนีไปแล้ว อันนี้ต่อสู้ใช้ปีก
ปีก ดึง กอดเอาไว้แล้วก็ปล่อยลงมา
ตี ใช้ปีกตี
ตีที่ไหนนะกอดแล้วก็บินลงให้มันลงไป
ตีปับปับเลยอ่ะ แล้วก็พาบินขึ้นไปแล้วมันก็ปล่อยทิ้งลงมา ตกลงมาตายเลย
โอ้
ตุบหล่นตุบเลยนี่มันบินพาตัวนี้มาอีกแล้วอ่ะ มันมาบินโฉบแล้วก็เอาไป มันปล่อยลงไปแล้วนั่น
ต้ม น
นี่มันให้เห็นว่ามันมีกล้ามนะ
ี่ ไม่มีกล้าม
กล้ามมันแข็งแรงนะ ปีกมันแข็งแรงไอ้ตัวนี้
โอ้ นี่ขาใหญ่
นี่อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนขี่
ขี่คอเลย
อุลตร้าแมน ผู้พิทักษ์กอซิลล่า
ช่วยกอซิลล่าเหรอ ช่วยตัวไหนอะช่วยตัวเขียวเหรอ
ไม่
ตัวนี้ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ แต่มันก็ชนะนะ มันขี่เจ้าเขียวได้แล้ว และสวัสดีคอง คองห้อยหัวมา เจ้าคองเนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็จะตัวใหญ่มาก กลายเป็นคองที่ตัวสูงใหญ่มากที่สุด เมื่อกี้เห็นเมฆนอนปะ เมฆนอนทำอะไรอยู่อะ แล้วแม่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ขอใช้ฟันกัดมือหน่อย มือนี้ใช่ไหมที่มันหมัดหนักมาก กัดเลยจะได้ต่อยไม่ได้ แล้วค่ะฉันจะ <laughs> พูดไม่ถูกเลย คองผู้มาจากเกาะกะโหลก หรือสเกลไอแลนด์ คองอยู่ในเผ่ากอริลลายักษ์ สมัยอยู่ที่เกาะกะโหลกนั้น มีเหล่าคองตัวใหญ่ๆมากมาย แต่ก็มีศัตรูที่ตัวใหญ่มากเช่นกันก็คือเจ้าสเกลคอเลอร์นั่นเอง ที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลกับเหล่าคอง แต่ตรงนี้ไม่มีสเกลคอเลอร์แล้ว มีแต่ก็อดซิลล่า พ่อเมฆจับก็อดซิลล่ามาสู้กับคอง แล้วก็มีสัตว์ประหลาด แล้วก็มีรถถัง และด้านหลังก็จะมีหมาน้อยน่ารักนอนหลับอยู่ มาที่รถถังคันนี้กันบ้างนะคะ รถถังคันนี้เป็นรถถังจากเยอรมันติดปืนใหญ่ สามารถยืนหยัดในสมรภูมิก็อดซิลล่าได้ยาวนาน แต่คันนี้ไม่ใช่แพนเซอร์ 4 นะ และไม่ได้ผ่านสงครามโลกครั้งที่2 แต่จะเล่าเรื่องแพนเซอร์ 4 ให้ฟัง รถถังแพนเซอร์ 4 มีไว้สำหรับทำลายป้อมปราการของศัตรู รถถังอีกคันหนึ่งก็คือรถถังไทเกอร์ มันคือเพชฌฆาตแห่งกองทัพบกสหรัฐ แต่เมื่อมาเจอกับเพชฌฆาตเหล่าก็อดซิลล่าและอสูรร้าย ที่กำลังหัวร้อน ขวิดรถกระเจิดกระเจิง แถมเหยียบซ้ำ นี่คือเหตุการณ์สมมุติของสำหรับวันนี้วัน April Fool Day วันที่ 1 เมษายนของทุกปีนะคะ สวัสดีค่ะ